ไอดินไอศครีมข้าวนะคะ ที่เรามาทำตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าในพื้นที่ในชุมชนทั้งหมดอะค่ะก็คือทำการเกษตรเป็นหลักก็คือทำนานะคะ แล้วก็เป็นแปลงใหญ่ของกรุงเทพอะค่ะ ที่มาทำตัวนี้ก็คือเอาข้าวมาทำเป็นไอศครีม โดยเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก แล้วก็ปลอดสาร 100% จะมีของกทมค่ะที่สนับสนุนด้านการตลาดนะคะ ให้เราไปจำหน่ายที่ศาลาว่าการเสาชิงช้า แล้วก็ศาลาว่าการดินแดงนะคะ แล้วก็คืออยากจะขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆเลยค่ะที่ว่าสนับสนุนด้านการตลาด แล้วก็หาช่องทางทางการตลาดให้กลุ่มเกษตรกรไอดินไอศครีมข้าวนะคะ ได้มีช่องทางจำหน่าย แล้วเปิดช่องทางให้กลุ่มเกษตรกรนะคะ ก็คือสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกันนะคะทำผลผลิตที่ปลอดสาร 100% นะคะ โดยที่กทมสนับสนุนด้านการตลาดเป็นหลัก แล้วก็คืออยากจะขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากๆนะคะ ที่มีช่องทางด้านการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรไอดินไอศครีมข้าวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไอดินไอศครีมข้าวนี่อยากจะให้ทาง ผู้ว่านะคะ จงภูมิใจอะค่ะเพราะเราเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวเป็นข้าวในเมืองอะค่ะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะป้อนผลผลิตให้กับคนในเมืองได้ อย่างที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผู้ว่าชัชชาตินะคะ เวลาเราไปจำหน่ายแล้วท่านจะไลฟ์สด แล้วก็กลุ่มที่ติดตามท่านผู้ว่าค่ะมาสนับสนุนมาซื้อสินค้าของกลุ่มเกษตรกรนะคะ เยอะมาก ท่านเป็นคนที่น่ารักมากค่ะ